สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel LiverpoolToday ประจำวันพุธที่ 8 เมษายน ปี 2563 นะครับ ทุกคนครับ วันนี้คอนเทนต์ที่ทาง LiverpoolToday จะเอามานำเสนอกัน มันไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นโรคระบาดแล้วครับ แต่ในวันนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่เอามานำเสนอเพื่อแก้เบื่อกันสำหรับคลิปในวันนี้ครับทุกคน นั่นก็คือจะอันดับกัปตันทีมของลิเวอร์พูลในยุคของพรีเมียร์ลีกนั่นเองเลยครับ ซึ่งก่อนอื่นสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลที่น่าสนใจจากทางสยามสปอร์ตที่ทาง LiverpoolToday ได้หยิบยกเรื่องราวดังกล่าวมาเผยแพร่กันครับ หากพูดตามตรงครับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยมีผู้นำหรือกัปตันทีมบางคนครับที่เป็นถึงขั้นระดับตำนานในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามครับไม่ใช่ว่าพวกเขาทุกคนเนี่ยจะทำให้สโมสรนั้นประสบความสำเร็จเหมือนกันทั้งหมดเพราะถึงแม้ว่าบางคนนะครับจะมีผลงานส่วนตัวเนี่ยที่ค่อนข้างโดดเด่น แต่พอมองย้อนกลับมาที่ผลงานโดยรวมครับกลับไม่ได้โดดเด่นมากนัก ซึ่งก่อนอื่นครับผมต้องขอบอกว่ากัปตันทีมคนปัจจุบันอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันเนี่ยเขาได้รับบทบาทนี้มาเกือบๆ5 ปีแล้ว และจากวันนั้นมาจนถึงตอนนี้ครับเฮนโดเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่ดี ที่เขาเนี่ยจะได้จารึกเป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลคนแรกที่พาทีมเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ และสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูถึงการจัดอันดับกัปตันทีมของสโมสรลิเวอร์พูลในยุคของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนับตั้งแต่ปี 1992 กันครับโดยจะเรียงลำดับจากกัปตันทีมที่ประสบความสำเร็จน้อยที่สุดไปหาคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดกัน โดยคนแรกที่ดูจะประสบความสำเร็จน้อยที่สุดในฐานะกัปตันทีมของลิเวอร์พูลเนี่ยก็คืออดีตมิดฟิลด์หน้าหล่ออย่างเจมี่เรดแนปครับหากเริ่มในตอนแรกครับเจมี่เรดแนปเนี่ยเขาเป็นเพียงแค่รองกัปตันทีมของสโมสรลิเวอร์พูลก่อนที่ในเวลาต่อมาจะได้รับให้เป็นกัปตันทีมในยุคของเชียราอุยลิเย่ในปี 1999 อย่างไรก็ตามครับปีที่ดูจะดีที่สุดของตัวเขาเนี่ยมันได้เกิดขึ้นในตอนที่เขายังไม่ได้เป็นกัปตันทีม รวมถึงในซีซั่นที่ลิเวอร์พูลคว้า 3 แชมป์ไม่ว่าจะเป็น FA คัพ ลีกคัพหรือยูฟ่าคัพเจมี่เรดแนปเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีส่วนช่วยทีมนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บตลอดทั้งฤดูกาล 2000 ถึง 2001 เลย แต่ถึงอย่างนั้นครับทุกคนอย่างน้อยเนี่ยเจมี่เรดแนปเขาก็ยังได้ชูถ้วย FA คัพจากการที่เหล่าบรรดาเพื่อนร่วมทีมต้องการให้เขาขึ้นโพเดียม และหลังจากนั้น 1 ปีต่อมาครับเขาก็ย้ายไปอยู่กับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองคนต่อมาครับก็คือมาร์คไรท์ต้องบอกเลยนะครับว่ามาร์คไรท์เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นกัปตันทีมที่ชื่อคุ้นหูนัก แต่อย่างไรก็ตามครับทุกคนกัปตันทีมคนนี้เนี่ยก็ได้พาหงแดงคว้าแชมป์ FA คัพในปี 1992 และแถมมาร์คไรท์คนนี้ครับยังเป็นคนสวมปลอกแขนในจุดเริ่มต้นยุคพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยในตอนที่มาร์คไรท์เป็นกัปตันทีมครับต้องบอกตามตรงว่าในตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลมีฤดูกาลที่น่าผิดหวัง นั่นก็คือในปี 1992-93 ที่ทางเดอะเรดเนี่ยจบได้เพียงแค่อันดับ 6 และแถมไม่มี trophy ติดมือ อย่างไรก็ตามครับ ต่อมาแนวรับทีมชาติอังกฤษคนนี้ก็ยังเล่นให้กับลิเวอร์พูลมาต่อเป็นเวลาถึง 5 ปี จนกระทั่งในที่สุดมาร์คไรท์เนี่ยเขาก็ได้เสียตำแหน่งกัปตันทีมในปี 1993 นั่นเองเลยครับ คนต่อมาจอห์นบรานมันก็จริงอยู่ครับว่าจอห์นบรานเนี่ยมีช่วงที่ดีมากสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลแต่อย่างไรก็ตามในตอนที่เขาขึ้นมารับตำแหน่งกัปตันทีมในปี 1996 เนี่ยมันก็ได้เข้าสู่ในช่วงปลายอาชีพการค้าแข้งของบรานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยจอห์นบรานครับเขาได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปเพียงแค่ 47 นัดในฤดูกาล 1997-98 ซึ่งนั่นครับก็ดันเป็นปีสุดท้ายของเจ้าตัวที่ได้ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ก่อนที่ต่อมาเขาจะย้ายไปอยู่กับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบไม่มีค่าตัวนั่นเองครับคนต่อมาพอลอินส์ถึงแม้ว่าในอดีตครับทุกคนพอลอินเนี่ยเขาจะเคยเป็นอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเป็นเวลาถึง 6 ปี แต่เขาคนนี้ครับก็ได้กลายเป็นกัปตันทีมของสโมสรลิเวอร์พูลในปี 1997 หลังจากที่ตัวเขาครับได้เก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นจูเซปเป้เมียซ่าของอินเตอร์มิลานในอิตาลี แต่ตลอดระยะเวลา 2 ปีในถิ่นเมอร์ซีไซด์ครับเขาเนี่ยได้ช่วยลิเวอร์พูลจบอันดับที่ดีนั่นก็คืออันดับที่ 3 ก่อนในปีต่อมาครับอันดับเนี่ยจะค่อนข้างน่าผิดหวังนั่นก็คือในปี 1999 โดยทีมเนี่ยจบอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนจนกระทั่งในที่สุดครับทุกคนการเข้ามาของกุนซือชาวฝรั่งเศสอย่างเชียราอูริเย่เขาก็ได้มองว่าพอลอินส์ครับอาจจะไม่มีความจำเป็นกับสโมสรอีกแล้วจนในที่สุดครับเจ้าตัวก็ได้ย้ายไปอยู่กับทางมิดเดิลสโบรโดยค่าตัวเพียงแค่1ล้านปอนด์นั่นเองเลยครับเอาละครับทุกคนคนต่อมานั่นก็คือเอียนรัชต้องบอกตามตรงครับว่าในส่วนของเอียนรัชเนี่ยก็จะดูคล้ายๆกับจอห์นบาร์นส์พอในตอนที่เขาเข้าสู่ช่วงโรยลาครับเขาถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมในปี 1993 แต่อย่างไรก็ตามครับทุกคนแข้งระดับตำนานของหงแดงเนี่ยก็ช่วยผลิตประตูได้ถึง 45 ประตูจาก 128 เกมและภายใต้ตำแหน่งกัปตันทีมเขาก็ช่วยให้ทางหงแดงเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ลีกคัพได้ในปี 1995 อีกด้วยครับทุกคนรัชเนี่ยเขาก็ได้เสียตำแหน่งกัปตันทีมให้กับร็อบบี้ฟาวเลอร์รวมถึงสแตนคอริมอร์ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่กับทางลีดยูไนเต็ดในปี 1996 นั่นเองเลยครับต่อมาซามี่ฮูเปียต้องบอกก่อนเลยนะครับทุกคนว่าก่อนหน้านี้ทั้งร็อบบี้ฟาวเลอร์และก็ซามี่ฮูเปียพวกเขาเนี่ยได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมในขณะที่เจมี่เรดแนปได้รับอาการบาดเจ็บแต่ในที่สุดครับแนวรับชาวฟินแลนด์รายนี้ก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมตัวจริงในปี 2002 อย่างไรก็ตามครับว่ากันว่าการรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมเนี่ยมันได้ส่งผลต่อผลงานส่วนตัวของเขาโดยตรงครับนั่นจึงทำให้ตำแหน่งกัปตันทีมในตอนนั้นถูกยกให้เป็นทางสตีเวนเจอราร์ดในซีซั่น 2003-2004 นั่นเองเลยครับคนต่อมาก็คือคนรองสุดท้ายอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับอย่างที่รู้กันดีครับว่าทางเฮนโดเนี่ยเขาคือกัปตันทีมของทางหงแดงคนปัจจุบันโดยในตอนที่เฮนโดเพิ่งย้ายมาจากซันเดอร์แลนด์ในช่วงปีแรกๆครับเขาเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีความกดดันเป็นอย่างมากเนื่องจากราคาที่เขาย้ายมาในตอนนั้นเนี่ยมันสูงถึง 20 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับทุกคนแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อเขาพิสูจน์ตัวเองได้ในระดับหนึ่งเนี่ยในฤดูกาล 2015 ครับเขาคนนี้ก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมต่อจากสตีเวนเจอราร์ดแน่นอนครับอย่างที่รู้กันดีว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเขามักจะโดนไปเปรียบเทียบกับสตีเวนเจอราร์ดอยู่เสมอแต่พอเมื่อเวลาได้ผ่านไปเขาพาลิเวอร์พูลครับคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพรวมถึงฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพสมัยแรกและนี่ยังไม่นับรวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกที่กำลังเกิดขึ้นครับทุกคนและในที่สุดแล้วครับถ้าเขานั้นสามารถคว้าแชมป์ลีกได้เนี่ยจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับเขาจะถูกจารึกให้เป็นกัปตันทีมคนแรกของสโมสรลิเวอร์พูลที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นั่นเองเลยครับ เชื่อได้เลยนะครับว่านักเตะคนนี้เนี่ยอยู่ในใจของแฟนๆเดอะค็อปหลายต่อหลายคน เขาคนนั้นก็คือสตีเวนเจอราร์ดครับต้องบอกเลยว่าไม่มีคำบรรยายอะไรมากสำหรับสตีวี่จีคนนี้ หากย้อนกลับไปครับในตอนที่เจอราร์ดเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเนี่ยเขามีอายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้นเองครับทุกคน หลังจากที่เข้ามาครับเจอราร์ดเนี่ยเขาเป็นคนที่คอยขับเคลื่อนเกม และเป็นแรงบันดาลใจมาตลอดระยะเวลา 12 ปีครับโดยหากพูดถึงเจอราร์ดครับเขามักจะก้าวขึ้นมาเป็นฮีโร่ของลิเวอร์พูลในยามที่ทีมนั้นต้องการ และสิ่งที่ทุกคนนั้นจำได้ดีนั่นก็คือเกมแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2005 และเกม FA คัพในปี 2006 นั่นเองแหละครับเอาละครับและถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยอย่าลืมนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ใน YouTube กันด้วย และถ้าหากคุณไม่อยากพลาดทุกคลิปของ Liverpool Today ก็กดกระดิ่งสิครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณมากครับ